BEM จับมือ กทพ. คิกออฟโครงการฟุตบอลปันสุขสนุกรอบสายทางสร้างแรงบันดาลใจเยาวชนจาก 5 สายทางพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะในการส่งเสริมให้ทุกคนที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลได้มีพื้นที่ในการเพิ่มเติมทักษะของตนเองในกีฬาฟุตบอลกันค่ะ โดยล่าสุดบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน BEM จับมือการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ.จัดโครงการฟุตบอลปันสุขสนุกรอบสายทางเปลี่ยนพื้นที่ใต้ทางพิเศษให้กลายเป็นลานสร้างแรงบันดาลใจใช้กีฬาฟุตบอลเป็นสื่อกลางเพื่อส่งเสริมเยาวชนและชุมชน โดยเปิดโอกาสให้ได้ใกล้ชิดกับไอดอลนักฟุตบอลชื่อดัง รวมถึงกิจกรรมมากมาย ภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณทิติพันธ์พานิชประสาทสินผู้ช่วยผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคุณรุ่งศักดิ์เหลืองรัตนมาศผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการงานวิศวกรรมทางพิเศษ BEM ร่วมพูดคุยค่ะ โดยจะดำเนินโครงการในพื้นที่ลานกีฬาใกล้ทางพิเศษ 5 สายทาง ได้แก่ทางพิเศษเฉลิมมหานครศรีรัตน์ฉลองรัฐอุดรรัตยา และประจิมรัตยา โดยโครงการจะดำเนินกิจกรรมทั้งหมด 6 ครั้งค่ะ ซึ่งเริ่มที่ลานกีฬาพาร์ทใต้ทางพิเศษศรีรัตน์บริเวณแยกอุรุพงศ์โดยแต่ละครั้งเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้เติมฝันผ่านฟุตบอลคลินิกกันค่ะ โดยมีอดีตโค้ชทีมชาติไทยมาร่วมถ่ายทอดแรงบันดาลใจ และในวันที่ 27 เมษายนนี้ เยาวชนกว่า 300 คนจะได้ชมการแข่งขันไทยลีกระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดและนครราชสีมามาสด้า FC ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียม โดยเชื่อว่าโครงการฟุตบอลปันสุขสนุกรอบสายทางจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่รักในกีฬาฟุตบอลสานฝันของตัวเองสู่นักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพต่อไปในอนาคตกันค่ะ
ก็ รู้สึกดีใจนะครับเห็นสายตาเห็นรอยยิ้มของน้องๆ ที่ผมได้มาเจอวันนี้นะครับก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆจาก BEM แล้วก็การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้น้องๆเยาวชนที่อยู่ตามชุมชนนะครับได้มาร่วมกิจกรรมเตะฟุตบอลกับ ฝึกทักษะครับผมเชื่อว่า จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในอนาคตข้างหน้าแน่นอนครับจริงๆแล้ว มันมีเวลาได้ไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่จะให้เขาไปก็คือนอกจากแรงบันดาลใจแล้วความสุขแล้วเนี่ยทักษะฟุตบอลในขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงฟุตบอลการรับส่งบอลหรือการแม้กระทั่งคนที่เป็นผู้รักษาประตูเองนะครับผมก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับน้องๆในสิ่งที่จำเป็นครับคือผมก็เป็น คนหนึ่งที่ตอนเด็กๆเนี่ยก็เตะฟุตบอลตาม ถนนแบบนี้แหละครับตามพื้นปูนตามพื้นที่ว่างๆที่มันมีพื้นที่พอที่จะให้เราเตะฟุตบอลเล่นได้กับเพื่อนครับผมซึ่งมันก็ทำให้เราได้ย้อนกลับมานึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กเมื่อก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเติบโตมาเราก็เติบโตมาจากแบบนี้ยังไงก็ตามเนี่ยขอให้น้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจก่อนนะครับผมแต่ว่าคือน้องๆหลายคนก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับผมแล้วก็เล่นฟุตบอลได้ออกกำลังได้แต่ว่าเรื่องการเรียนก็สำคัญก็อย่าเพิ่งทิ้งการเรียนทำให้ควบคู่กันไปแล้วก็วันหนึ่งถ้าน้องๆอยากจะ เดินทางสายอาชีพฟุตบอลจริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวถึงเวลาน้องๆจะรู้เองแล้วก็ถึงเวลานั้นค่อยตัดสินใจเลือกอีกทีคือผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนคงได้เห็นแล้วแหละว่าตลอดระยะเวลา10กว่าปีที่ผ่านมาฟุตบอลไทยมันเป็นอาชีพมากขึ้นแล้วก็ มันสามารถ ทำให้น้องๆเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นอกจากมีความสุขในการเล่นฟุตบอลแล้วก็ยังได้เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวนะครับผมซึ่งถ้าน้องๆตั้งใจจริงๆอ่ะหนทางข้างหน้ามันยังมีนะครับผมยังไงก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าขอให้รู้หน้าที่ตัวเองก่อนว่าหน้าที่ตัวเองตอนนี้คืออะไรนะครับผมเป็นลูกที่ดีก่อนเป็น เด็กดีของพ่อแม่เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ก่อนนะครับผมแล้วส่วนหลังจากเวลาที่ เรียนหนังสือแล้วมาออกกำลังมาเล่นกีฬาหาทักษะเพิ่มเติมเพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตครับผมยังไงก็ ถ้าน้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจวันหนึ่งจะไปถึงตรงนั้นได้แน่นอนครับจริงๆแล้วเนี่ย การเล่นฟุตบอลก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งที่ เด็กหลายๆคนผมว่า 3-4 ขวบก็เริ่มที่จะเล่นสนุกสนุกได้แล้วนะครับผมแต่ว่าขอให้เริ่มจากความสนุกครับผมไม่ใช่มีใครไปบังคับเขาอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะครับผมแล้วก็ ฝึกให้ถูกเทคนิคให้ถูกต้องความตามรุ่นอายุตามความเหมาะสมที่ควรจะฝึกนะครับผมเพราะว่าเด็กบางคนอาจจะเริ่มฝึกหนักตั้งแต่ตอนเด็กๆซึ่งมันอาจจะส่งผลต่ออนาคตเขาในทางที่ไม่ดีได้นะครับผมยังไงก็ขอให้ คนที่ดูแลน้องๆช่วยดูตรงนี้ด้วยยากไหมใช่ไหมครับ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอยู่แล้วถ้าผมจะตอบว่ามันไม่ยากก็คงไม่ใช่ ซึ่ง บางคนน้องๆหลายๆคนก็คงจะเห็น พี่ๆที่น้องๆเป็นไอดอลเนี่ยเห็นตอนที่เขาอยู่จุดสูงสุดแล้วแต่ว่าระหว่างทางที่เขาทำงานหนักกันมาเนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นนะครับผมเขาต้องผ่านการทำงานหนักผ่าน ความผิดหวังความไม่ประสบความสำเร็จมา จนเอาชนะทุกๆอย่างมาได้นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้องๆต้องรักในสิ่งที่ทำก่อนนะครับแล้วก็พอรักในสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเราก็จะสามารถเอาชนะมันไปได้แล้วก็ไม่ย่อท้อต่อมัน ความมีระเบียบวินัยก็สำคัญที่จะทำให้เราทำในสิ่งที่ซ้ำๆได้ในทุกๆวัน จนเกิดเป็นความเคยชินจนเกิดเป็นความเก่งขึ้นมานะครับผมยังไงก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆได้เลยนะครับผมค่อยๆให้เขา ปลูกฝังในการรักการเล่นกีฬารักการออกกำลังก่อนรักในการเล่นฟุตบอลก่อนนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นตัวค่อยๆซึมซับเข้าไปในตัวน้องๆวันหนึ่งเขาเกิดความรักเขาก็จะอยากทำมันทุกวันเองครับผมแล้วก็ส่วนว่าจะต่อยอดในอนาคตไปถึงฝันที่น้องๆตั้งไว้ได้หรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นตั้งใจของเรา อย่างที่บอกครับขอบคุณกิจกรรมดีๆจากทาง BEM แล้วก็การทางแห่งประเทศไทยนะครับผมที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ จะมีไปทั้งหมด5ที่นะครับผมซึ่ง ตามชุมชนต่างๆเนี่ยก็รอดูเลยว่ากิจกรรมจะไปจัดที่ไหนแล้วก็มาร่วมกันเยอะๆครับผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็ได้มีความสนุกแล้วก็มีรอยยิ้มกลับบ้านไปครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนตั้งใจในทุกๆอย่างที่ทำครับผมขอบคุณครับ